ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์ อินทสระ จิตตวรรควรรณนา เรื่องที่ 5 จิตอันราคะไม่ซึมซาบ พระพุทธภาษิต อนวัตถิตจิตตัสสะ สัทธัมมัง อวิชานโต ปริปรวปสาทัสสะ ปัญญานะปริปูรติ อนวัสสุตจิตตัสสะ อนันวาหตะเจตโส ปุญญปาปะปะหีนัสสะ นัตถิชาครโตภยัง คำแปล ปัญญาย่อมไม่บริบูรณ์แก่ผู้มีจิตไม่มั่นคง ไม่รู้แจ้งซึ่งพระสัทธรรม มีความเลื่อมใสเลื่อนลอย ภัยคือความกลัวย่อมไม่มีแก่ผู้มีจิตอันราคะไม่ซึมซาบ มีจิตอันโทสะกระทบไม่ได้ ละบุญและบาปได้แล้ว ตื่นอยู่ในธรรมทุกเมื่อ อธิบายความ ปัญญาทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตตระย่อมไม่บริบูรณ์แก่ผู้มีจิตไม่มั่นคง คลอนแคลนอยู่เสมอ เป็นคนจับจดทำอะไรไม่จริง คนที่ทำอะไรไม่จริงก็เพราะจิตไม่มั่นคงนั่นเอง ในอรรถกถาท่านกล่าวหนักไปทางธรรมว่า เหมือนฟักเขียวตั้งไว้บนหลังม้ากรอกกลิ้งอยู่ บางคราวเป็นสาวก บางคราวเป็นอาชีวก บางคราวเป็นนิครนถ์ และบางครั้งเป็นดาบส เอาอะไรแน่นอนไม่ได้ บวชก็ไม่ได้เป็นพระจริง เป็นคฤหัสถ์ก็ไม่ประกอบด้วยธรรมของคฤหัสถ์ เพราะจิตมัวกลับกรอกอยู่นั่นเอง จะทำความดีก็ไม่แน่ใจว่าความดีจะให้ผลจริงหรือเปล่า จึงไม่กล้าทำ คงปล่อยเวลาให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ และแก่ตายไปโดยไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน จะศึกษาเล่าเรียนก็ลังเล ไม่รู้จะจับอะไรดี จึงไม่ได้ความรู้เท่าที่ควร ข้อว่าไม่รู้พระสัทธรรมนั้น ท่านอธิบายว่า ไม่รู้โพธิปักขิยธรรม 37 ประการ มีสติปัฏฐานสี่เป็นต้น โพธิปักขิยธรรมแปลว่าธรรมอันเป็นฝักฝ่ายแห่งการตรัสรู้ คือผู้ที่จะตรัสรู้จะต้องอาศัยธรรมนี้ไป มองในแง่ธรรมดาสามัญ ข้อว่าผู้ไม่รู้พระสัทธรรม นั้นคือไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ไม่รู้จักเว้นสิ่งที่ควรเว้น ไม่รู้จักประพฤติสิ่งที่ควรประพฤติ ข้อว่ามีความเลื่อมใสเลื่อนลอยนั้น ท่านแก้ว่ามีศรัทธาน้อย คือมีศรัทธาคลอนแคลนไม่มั่นคง เมื่อกระทบเหตุอันทำให้ศรัทธาถอย ก็ถอยเอาง่ายๆ ในพระคาถาที่สองที่ว่าภัย คือความกลัวย่อมไม่มีแก่ผู้มีจิตอันราคะไม่ซึมซาบนั้น จักอธิบายต่อไป ราคะนั้นคือความกำหนัดพอใจในสิ่งสวยงาม โดยทั่วไปหมายถึงความกำหนัดในกาม ซึ่งเรียกว่ากามราคะ หรือความใคร่ในการสืบพันธุ์ในการประกอบเมถุนกรรม โดยปกติจิตของมนุษย์ธรรมดาและสัตว์โลกทั่วไปย่อมซึมซาบอยู่ด้วยราคะนี้ มีความกระหายอยู่เสมอ เหมือนอย่างว่าคนกระหายน้ำ เมื่อเห็นน้ำใสสะอาดน่าดื่ม ย่อมแสดงอาการอยากดื่ม เช่น มองอย่างต้องการ ถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรก็จะต้องหยิบมาดื่มดับความกระหายนั้น แต่ผู้ที่ไม่กระหายน้ำไม่มีความรู้สึกกระหายซึมซาบอยู่ในความรู้สึก แม้เห็นน้ำก็เฉย ไม่มีอาการว่าต้องการอยากดื่มฉันใด จิตใจที่ซึมซาบอยู่ด้วยราคะก็ฉันนั้น เมื่อเห็นวิสภาคารมณ์ สมมุติว่า เพศตรงกันข้ามย่อมแสดงความกระหายออกมา หากกระหายจัดย่อมจะหาทางบำบัดความกระหายนั้นโดยวิธีใดวิธีหนึ่ง เพราะแรงกระตุ้นภายใน คือความกระหายขึ้นอยู่ในระดับสูง เหมือนคนกระหายน้ำจัดจนไม่อาจยับยั้งได้ต่อไป แม้น้ำขุ่นและสกปรกก็พยายามจะดื่ม เพราะเหตุที่จิตใจปกติของคนธรรมดาสามัญชุ่ม หรือซึมซาบอยู่ด้วยราคะนี่เอง ท่านจะสังเกตว่าคนหนุ่มคนสาว เมื่อพูดถึงเพศตรงข้าม อันเป็นที่ตั้งแห่งราคะของตน ก็มักพูดกันได้ยืดยาว ไม่รู้เบื่อหน่าย คุยเรื่องอะไรอื่นมาก่อน ในที่สุดก็มักจะเวียนวกมาหาเรื่องที่จิตซึมซาบอยู่ คือเรื่องระหว่างเพศ อันเป็นที่เกิดที่ตั้งอยู่แห่งราคะ คนเมื่อยังมีราคะก็ยังมีความกลัว กลัวไปสารพัดอย่าง แต่พอราคะลดลง ความกลัวก็พลอยลดลงด้วย ดูเหมือนในโลกนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวนัก พอราคะเหือดแห้ง ความกลัวก็พลอยหายไปด้วย ในโลกสมัยใหม่ กิจกรรมบำรุงบำเรอราคะ และการค้าอันเป็นไปในท่วงทำนองส่งเสริมราคะนั้น มีมากมายสุดจะพรรณนาได้ กิจกรรมและการค้าเหล่านั้นดำเนินไปด้วยกำไรอันงาม เพราะไปจัดทำสิ่งที่ถูกใจคนส่วนมากเข้า โดยปกติวิสัยของมนุษย์เมื่อมีความต้องการก็ย่อมต้องบำบัด เมื่อมีสิ่งเร้าก็ต้องตอบสนอง เมื่อเช่นหิวก็บริโภคอาหาร กระหายก็ดื่มเป็นต้น ทั้งนี้ก็เพื่อดับความกระวนกระวายทั้งทางร่างกายและจิตใจ วิธีการของคนทั่วไปเป็นดังนี้ แต่วิธีการของพระพุทธเจ้านั้นคือการดับความกระหายเสียเลย เพื่อจะได้ไม่ต้องสนอง หรือหาทางบำบัดกันบ่อยๆ อันเป็นเรื่องซ้ำซากและเจืออยู่ด้วยทุกข์นานาประการ พระพุทธเจ้าจึงทรงส่งเสริมการดับราคะ โทสะและโมหะ คนบางคนอาจเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ความจริงเป็นไปได้ พูดถึงการทำงานเพื่อสังคมเพื่อมนุษยชาติ คนไม่มีราคะก็สามารถทำได้ และทำได้ดีกว่าคนมีราคะเสียอีกด้วย เพราะไม่มีสิ่งกวนใจให้เขว จิตใจสงบแน่วแน่อยู่ในการบำเพ็ญแต่สิ่งอันเป็นคุณประโยชน์ และไม่กลัวว่าผลจะเป็นอย่างไร เพราะเป็นผู้ไม่ต้องการผลเพื่อตน อันนี้ก็โยงไปถึงข้อว่าเป็นผู้ละบุญและบาปได้แล้ว คำว่าผู้ละบุญและบาปได้แล้วนั้นเป็นคุณลักษณะของพระอรหันต์ คนธรรมดายังต้องทำบุญบ้างบาปบ้าง เพราะจิตเราต้องการทำ แม้บางคนจะไม่ต้องการทำบาป แต่ต้องทำลงไปเพราะสู้แรงกระตุ้นภายใน และสิ่งยั่วเย้าภายนอกไม่ไหว เมื่อทำความดีก็ต้องการผลดีตอบแทนแก่ตน ทั้งหมดนี้รวมลงในข้อธรรมว่า ปุญญาภิสังขาร อปุญญาภิสังขาร คือสภาพอย่างหนึ่งอันปรุงแต่งจิตให้ทำความดีบ้าง ทำความชั่วบ้าง ในการทำการพูดต่างๆนั้น คนสามัญมีเจตนาให้เกิดผลแก่ตนเป็นเบื้องต้น ต่อไปก็ให้เกิดผลแก่ตนคนอื่น ความหวังอันนี้จะว่าเป็นความเห็นแก่ตัวก็ได้ เพราะหวังความสุขเข้าตัว แต่พระอรหันต์ท่านมีบุญเต็มเปี่ยมแล้วไม่ต้องการบุญอีก บาปนั้นท่านไม่ทำอย่างเด็ดขาด บุญท่านก็ไม่ต้องการอีกแล้ว บาปท่านก็ไม่ทำแล้ว เพราะฉะนั้นจึงได้นามว่าผู้ละบุญและบาปได้ จิตอันประกอบด้วยความกลัวไม่มีแก่ท่านผู้เช่นนั้น ท่านเป็นผู้ตื่นแล้วจากความหลับเพราะกิเลส ตื่นอยู่เป็นนิจด้วยธรรม ความกลัวเป็นมารร้ายทำลายความสุขของบุคคล ความกลัวเช่นนั้นไม่มีแก่พระอรหันต์ ความกลัวเกิดขึ้นในใจคนเมื่อใด เมื่อนั้นความสงบสุขก็หายไปทันที มีแต่ความทุกข์ความกังวลเข้ามาแทนที่ เหมือนเมื่อแสงสว่างหายไป ความมืดก็คืบคลานเข้ามา ธรรมฝ่ายกุศลอันพระพุทธองค์ทรงแสดงในที่นี้ คือความเป็นผู้มีจิตมั่นคง การรู้แจ้งพระสัทธรรม ความเลื่อมใสอันดี ความเป็นผู้มีจิตปราศจากราคะ ปราศจากโทสะ และการละบุญบาปได้ พระพุทธภาษิตนี้พระศาสดาตรัสเพราะปรารภพระจิตตหัตถ์ผู้บวชบวชศึกศึกอยู่ถึง6 ครั้ง มีเรื่องย่อดังต่อไปนี้ เรื่องประกอบพระจิตตหัตถ์ จิตตหัตถ์เป็นชาวเมืองสาวัตถี วันหนึ่งโคหาย เที่ยวหาโคอยู่ในป่า พบโคในเวลาเที่ยงแล้วต้อนมันเข้าฝูง รู้สึกหิวจึงเข้าไปสู่วิหาร อันเป็นที่อยู่ของภิกษุแห่งหนึ่งด้วยหวังว่าจักได้กินอะไรบ้าง พวกภิกษุเห็นเขาหิวมาจึงให้อาหารที่เหลือจากฉัน เวลานั้นภิกษุมีอาหารเหลือเฟือมาก เพราะลาภสักการะอาศัยพระบารมีของพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น เมื่อเขากินอาหารเสร็จแล้วจึงถามพระว่า ท่านผู้เจริญ วันนี้พระคุณเจ้าไปกิจนิมนต์มาหรือ ไม่เลยอุบาสก วันนี้ไม่มีกิจนิมนต์ กระผมเห็นมีอาหารเหลือเฟือมาก วันธรรมดาก็มีฉันอย่างนี้เสมอ พระตอบ เขาฟังและคิดว่า เราตื่นแต่เช้าทำงานทั้งวัน ก็ไม่ได้อาหารประณีตอย่างที่เหลือจากพระในวันนี้ เราจะเป็นคฤหัสถ์ทำไม บวชดีกว่า ดังนี้แล้วขอบวชกับภิกษุ เมื่อบวชแล้วได้ตั้งใจปฏิบัติต่อภิกษุทั้งหลายจนเป็นที่รักใคร่ของภิกษุผู้ร่วมพรหมจรรย์ ได้อาศัยลาภสักการะที่เกิดขึ้น ไม่นานนักสรีระของท่านก็อ้วนท้วนขึ้น เวลานั้นพระจิตตหัตถ์เคยแต่งงานมาแล้ว ภรรยาก็ยังอยู่ จึงคิดถึงภรรยาและสึกออกมา เมื่อไปทำงานหนักเข้าก็ซูบผอมอีก จึงมาหาพระขอบวช พระก็บวชให้ เขาบวชบวชสึกสึกอยู่อย่างนี้ถึง6 ครั้ง ขณะนั้นภรรยาของเขามีครรภ์ วันหนึ่งกลับจากทำงานในป่า วางเครื่องไถ เครื่องใช้อย่างอื่น เข้าไปในเรือน ด้วยคิดจะเอาผ้ากาสาวะไปบวชอีก บังเอิญได้เห็นภรรยานอนหลับอยู่ ผ้านุ่งของเธอหลุดลุ่ย น้ำลายไหลออกจากปาก กรนดังครืดครืด ปากอ้า อาการนั้นปรากฏแก่จิตตหัตถ์เหมือนศพที่ขึ้นพอง เขาคิดว่า สรีระนี้ไม่เที่ยงหนอ เป็นทุกข์หนอ เราบวชมามากมายหลายครั้งแล้ว แต่เพราะอาศัยสรีระนี้ จึงต้องสึกออกมาเนืองๆ เราจะออกบวชแล้วไม่กลับมาอีก เขาฉวยผ้ากาสาวะได้เอาคาดพุง แล้วลงเดินออกลงจากเรือนเดินก้มหน้าไป แม่ยายของเขาอยู่บนเรือนอันติดต่อกัน เห็นอาการของจิตตหัตถ์แล้วประหลาดใจ จึงเข้าไปดูในเรือน เห็นลูกสาวนอนหลับอยู่ด้วยอาการนั้น จึงปลุกให้ตื่นขึ้น ตีลูกสาวและกล่าวว่า นางชาติชั่ว ลุกเสียทีเถิด ผัวของเอ็งไปแล้ว มัวนอนกรนอยู่นี่แหละ คราวนี้เขาจะไม่กลับมา ลูกในท้องของเอ็งก็มีจะทำยังไง ลูกสาวโกรธแม่เหมือนกัน ไล่ให้แม่ออกไปเสีย พลางกล่าวว่า แม่ออกไปซะเถอะ เขาจะไปข้างไหน อีก2-3 วันก็กลับมาเองแหละ นายจิตตหัตถ์ออกจากบ้าน บ่นพึมพำไปด้วยว่า ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ขณะเดินไปนั่นเองได้บรรลุโสดาปัตติผล เขาถึงวิหารก็ขอบวช แต่พระทั้งหลายเอือมระอากับการบวชของเขาเต็มทีแล้วจึงกล่าวว่า จิตตหัตถ์พวกเราบวชให้ท่านไม่ได้อีกแล้ว ความเป็นสมณะของท่านไม่มีประโยชน์อะไรเลย ท่านบวชบวชศึกศึกจนหัวเหมือนหินลับมีดแล้ว แต่จิตตหัตถ์ก็เว้าวอนไม่ได้ท้อถอยว่าขอบวชอีกครั้งเดียวเท่านั้น ขอให้อนุเคราะห์ด้วยเถิด ในที่สุดพระก็บวชให้อีกนับเป็นครั้งที่7ในการบวชครั้งนี้เขามีความตั้งใจอันเด็ดเดี่ยวว่าจะไม่สึกอีก และก็สมความตั้งใจ เขาได้สำเร็จเป็นอรหันต์ภายใน 2-3 วันเท่านั้น ความที่เคยเป็นคนโลเลเมื่อถึงคราวจริงเข้าก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อ ดังนั้นเมื่อเห็นพระจิตตหัตถ์บวชนานวันไปหน่อย เพื่อนภิกษุด้วยกันจึงถามเชิงล้อเลียนว่า จิตตหัตถ์ยังไม่ถึงวันสึกอีกหรือ ทำไมครั้งนี้จึงชักช้าอยู่เล่า พระจิตตหัตถ์ตอบว่า เมื่อก่อนนี้ข้าพเจ้ามีความเกี่ยวข้องอยู่ แต่บัดนี้ข้าพเจ้าตัดความเกี่ยวข้องนั้นได้แล้ว ต่อไปนี้ข้าพเจ้าไม่ต้องไปอีกแล้ว ความเกี่ยวข้องนั้นพระจิตตหัตถ์หมายถึงกิเลสเครื่องเกี่ยวข้อง ภิกษุทั้งหลายเข้าใจว่าพระจิตตหัตถ์พูดอวดมรรคอวดผล จึงไปเฝ้าพระศาสดากราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย จิตตหัตถ์บุตรของเราไปไปมามาอยู่ในขณะที่ยังไม่รู้พระสัทธรรม จิตยังไม่มั่นคง บัดนี้บุตรของเราละบุญและบาปได้แล้ว ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า อนวัตถิตะจิตตัสสะ สัทธัมมังอวิชานโต เป็นอาทิ มีนัยยะดังได้พรรณนามาแล้วแต่ต้น ต่อมาวันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่ากิเลสนี้หยาบนัก กุลบุตรผู้ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์เห็นปานนี้ กิเลสยังให้มัวหมองได้ ทำให้ต้องบวชถึง7 ครั้ง สึกถึง6 หน พระศาสดาเสด็จมาสดับคาถานั้นและตรัสว่า ถูกแล้วภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่ากิเลสนี้เป็นของหยาบนัก หากกิเลสเป็นตัวตนแล้วไซร้ จักรวาลนี้ก็แคบไป พรหมโลกก็ต่ำไป ไม่พอบรรจุกิเลสได้เลย กิเลสนี้เองสามารถทำบุรุษอาชาไนยผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญาแม้เช่นเราให้มัวหมองได้ ไม่ต้องกล่าวถึงคนเหล่าอื่น เราอาศัยข้าวฟ่างและลูกเดือยเพียงครึ่งทนาน และจอบเหี้ยนอีกอันหนึ่ง ต้องบวชแล้วสึกถึง6 หน หมายเหตุจอบเหี้ยนคือจอบที่ใช้งานมานานแล้วจนสึก วสิน ในกาลไรเล่าพระเจ้าข้า เธอทั้งหลายจะฟังหรือ พระเจ้าข้า ถ้ากระนั้นเธอทั้งหลายจงฟัง พระศาสดาได้ตรัสเล่าเรื่องในอดีตของพระองค์ดังนี้ ในอดีตกาล บุรุษผู้หนึ่งชื่อกุฏาลบัณฑิต ในกรุงพาราณสี บวชเป็นนักพรตภายนอกพระพุทธศาสนา อาศัยอยู่ณหิมวันตประเทศ 8 เดือน พอถึงฤดูฝนแผ่นดินชุ่มชื้น เขาคิดว่า ในเรือนของเรามีข้าวฟ่างและลูกเดือยอย่างละครึ่งทนาน และจอบเหี้ยนอีกอันหนึ่ง เราพอทำการเพาะปลูกได้ อย่าให้ข้าวฟ่างและลูกเดือยต้องเสียไปเลย ดังนี้แล้วสึกออกมาเพาะปลูก ทำรั้วไว้ เมื่อเมล็ดพืชแก่ก็เก็บเกี่ยว แล้วเก็บไว้ทำพันธุ์ทนานหนึ่ง นอกนั้นใช้บริโภค แลแล้วได้ออกบวชอีก 8 เดือน เมื่อฤดูฝนมาถึงแผ่นดินชุ่มชื้น ก็คิดอย่างนั้นอีก สึกอีก ทำอยู่เช่นนี้ 7 ครั้ง ในครั้งที่ 7 เกิดสังเวชสลดใจ จึงคิดว่าเราควรทิ้งข้าวฟ่างลูกเดือย และจอบเหี้ยนในที่ใดที่หนึ่ง อันจะหามันไม่เจออีก เห็นว่าควรทิ้งในแม่น้ำคงคา แต่ถ้าเห็นอยู่อาจลงงมเอาในกาลภายหน้า ต้องทิ้งโดยวิธีที่จะไม่เห็นมัน บัณฑิตจอบเหี้ยน เอาผ้าห่อข้าวฟ่างและลูกเดือย แล้วเอาพันเข้ากับจอบ จับด้ามจอบเวียนเหนือศีรษะสามรอบ แล้วหลับตาเวียงไปในแม่น้ำคงคา ลืมตาขึ้นเหลียวดูไม่เห็นที่ตก จึงเปล่งเสียงดังขึ้นสองครั้งว่า เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว ขณะนั้นพระเจ้ากรุงพาราณสีเสด็จกลับจากปราบปัจจันตชนบท ให้ปลูกค่ายพักที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา เสด็จลงแม่น้ำเพื่อสรงสนานเพื่อพระวรกาย ทรงสดับเสียงนั้นไม่พอพระทัย เพราะว่าโดยปกติเสียงว่าชนะแล้วชนะแล้วย่อมไม่เป็นที่พอพระทัยของพระราชา พระองค์เสด็จเข้าไปหาบุรุษนั้นตรัสถามว่า เราทำการย่ำยีศัตรูมาเดี๋ยวนี้ โดยเข้าใจว่าเราชนะแล้ว ท่านร้องว่าเราชนะแล้ว เราชนะแล้ว หมายความว่าอะไร กุฏาลบัณฑิตทูลว่า พระองค์ทรงชนะพวกโจรภายนอก ความชนะของพระองค์อาจกลับแพ้ได้ ส่วนข้าพระองค์ชนะโจรภายในคือความโลภแล้ว จักไม่กลับแพ้อีก การชนะโจรภายในคือความโลภดีกว่าการชนะโจรภายนอก ดังนี้กล่าวคาถาย้ำว่า ความชนะใดกลับแพ้ได้ ความชนะนั้นยังไม่ดี ส่วนความชนะใดไม่กลับแพ้อีก ชัยชนะนั้นดี ขณะนั้นเองท่านมองดูแม่น้ำคงคา ยังกสิณมีน้ำเป็นอารมณ์ คืออาโปกสิณ ให้เกิดขึ้นแล้ว บรรลุคุณพิเศษแล้วลอยขึ้นสู่อากาศ พระราชาทรงเลื่อมใสขอบรรพชาพร้อมทั้งไพร่พล พระราชาอื่นๆในแคว้นใกล้เคียง ทรงสดับเรื่องราวแล้วเสด็จออกมาบวชตามถึง7พระองค์ พระศาสดาตรัสในที่สุดว่า ภิกษุทั้งหลาย กุฏาลบัณฑิตในกาลนั้นคือเราในบัดนี้ ขึ้นชื่อว่ากิเลสเป็นของหยาบนัก กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ